โรงเรียนบ้านดอนทราย อำเภอทับสะแก จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาประจวบคีรีขันธ์เขตหนึ่ง เสนอ นวัตกรรมสร้างคนดี ต้นกล้าคุณธรรม น้อมนำพระบรมราโชบาย สู่วิถีชีวิตอย่างยั่งยืน
ปัญหาขยะล้นเมืองในประเทศไทยยังคงเป็นปัญหาที่ยังแก้ไขได้ยาก เนื่องจากประชากรส่วนใหญ่ยังไม่มีความเข้าใจเรื่องของการคัดแยกขยะ รวมถึงการจัดการขยะที่ถูกวิธี ส่งผลให้เกิดปัญหาขยะสะสม จนกลายเป็นวิกฤตเรื่องการจัดการขยะมูลฝอยได้ในที่สุด การสร้างขยะเริ่มต้นที่ตัวของเราเอง จึงเป็นสาเหตุว่าทำไมเราถึงควรคัดแยกขยะตามประเภทก่อนนำไปทิ้งที่ถังขยะสาธารณะ นอกจากจะเป็นการสร้างจิตสำนึกที่ดีต่อสาธารณะแล้ว ในเรื่องของการป้องกันปัญหากองขยะ ที่จะไปทำลายสิ่งแวดล้อมและสิ่งมีชีวิตอื่นๆ จากเหตุปัจจัยดังกล่าวข้างต้น ผู้รายงานจึงได้นำหลักการ ต้นกล้าคุณธรรมน้อมนำพระบรมราโชบาย สู่วิถีชีวิตอย่างยั่งยืน ด้วยรูปแบบ B ยกกำลังสอง ดอนทรายโมเดล มาจัดทำดำเนินการโครงการโรงเรียนไร้ถังขยะ เพื่อลดการเผาขยะ ซึ่งทำให้เกิดมลภาวะ และแก้ปัญหาเรื่องการจัดการขยะ การคัดแยกขยะ และลดปริมาณขยะสะสม ส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของผู้เรียนในด้านความพอเพียง ความรับผิดชอบ และความมีวินัย ในการดำเนินโครงการ ผู้รายงานได้มีการขับเคลื่อนทั้งโรงเรียน วัด และชุมชน
จุดประสงค์เพื่อสร้างจิตสำนึก สร้างวินัย การบริหารจัดการขยะอย่างครบวงจร ให้เป็นสถานศึกษาไร้ถังขยะ ร่วมกับการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติในชุมชน
เป้าหมายเชิงปริมาณ จัดกิจกรรมให้กับผู้เรียนในโรงเรียนบ้านดอนทรายในชั่วโมงกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ชุมนุม และกิจกรรมสาธารณประโยชน์ต่างๆ โดยใช้รูปแบบ
B ยกกำลังสอง ดอนทรายโมเดล เป้าหมายเชิงคุณภาพ ผู้เรียนโรงเรียนบ้านดอนทราย จำนวน หนึ่งร้อยหกสิบ คน ตระหนักจิตสำนึก ความพอเพียง ความรับผิดชอบ และสร้างวินัยในการลดขยะค่ะ รูปแบบของ B ยกกำลังสอง ดอนทรายโมเดล ที่เรานำมานั้นคือ หนึ่ง B Big Goal ประชุมวางแผนจัดทำนโยบาย ตั้งเป้าหมายอย่างชัดเจน
สอง B Brainstorming ร่วมระดมสมอง ระดมความคิด วางแผนในการปฏิบัติโครงการ เพื่อให้ประสบความสำเร็จตามเป้าหมายที่ตั้งไว้ สาม D Doing Together
ลงมือดำเนินงานตามแผนปฏิบัติการโครงงานทุกขั้นตอนอย่างชัดเจน ห้า N Network การประสานขอความร่วมมือกับคณะกรรมการสถานศึกษา ชุมชน หน่วยงานต้นสังกัด ทั้งภายในและภายนอก
หก S. Scissors มีการให้กำลังใจให้คำแนะนำแก่ครูผู้เรียน รวมทั้งสร้างขวัญกำลังใจ ชื่นชม ยินดี ให้กับคณะครูและผู้เรียนทุกคนอย่างเท่าเทียมกัน เจ็ด A. Assessment ผู้รายงานประเมินผลการทำงานโครงการต่างๆ และรายงานเป็นผลภาพรวมของโรงเรียน แปด I. Interactive นำผลการประเมินโครงการมาพูดคุยแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกัน เพื่อหาแนวทางแก้ไขข้อบกพร่อง การดำเนินงาน ผลสัมฤทธิ์ ประโยชน์ที่ได้รับ ผู้เรียนเกิดความตระหนัก จิตสำนึก ความพอเพียง ความรับผิดชอบ และการสร้างวินัยในการลดขยะ
รู้วิธีบริหารจัดการขยะตั้งแต่ต้นทางอย่างครบวงจร ปริมาณมลพิษจากขยะภายในโรงเรียนลดลง โรงเรียน บ้าน วัด และชุมชน มีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ส่งผลให้ผู้ปกครองไว้ใจและส่งบุตรหลานเข้ามาเรียนในโรงเรียนเพิ่มมากขึ้น เนื่องจากสภาพแวดล้อมของโรงเรียนดีขึ้นนั่นเอง ส่งผลให้โรงเรียนได้รับโรงเรียนต้นแบบโรงเรียนไร้ถัง โรงเรียนปลอดขยะ ตั้งแต่ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จนถึงปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เรื่อยมา ทั้งจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาประจวบคีรีขันธ์เขตหนึ่ง และจากกรมทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ประโยชน์ที่ได้รับส่วนใหญ่สร้างความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างบ้าน วัด และโรงเรียน ด้วยรูปแบบ บี ยกกำลังสอง ดอนทรายโมเดล เป็นปัจจัยสู่ความสำเร็จของโครงการ ตรงกับคำว่า ต้นกล้าคุณธรรม น้อมนำพระบรมราโชบายสู่วิถีชีวิตอย่างยั่งยืน เงื่อนไขสู่ความสำเร็จคือ มีการวิเคราะห์จุดอ่อนจุดแข็งตาม สวอต มาพัฒนาให้มีคุณภาพยิ่งขึ้นนั่นเอง